คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ สูตรใหม่บนล่างนะครับ ควายนำโชคแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ควายนำโชคนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักสี่รองให้หลักห้าเด่นให้หลักสี่รองให้หลักห้าเด่นนะครับท่านผู้ชม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เจ็ด สี่แปดลองนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสูตรใหม่บนล่างควายนำโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้นะครับรวยๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดกระต่ายนำโชคลาภนะครับ แอดกระต่ายนำโชคลาภนะครับวิ่งนะครับวิ่งให้หลักเจ็ดหลักหกวิ่งให้หลักเจ็ดหลักหก สองตัวนะครับท่านผู้ชม เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าเน้นสองตัวนะครับเจ็ดหก เจ็ดหกนะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชมเจ็ดเจ็ดสาม สามเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสี่ หกหกสี่ สี่เจ็ดสี่ สามหกสาม หกหกสาม สี่หกสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดกระต่ายนำโชคลาภนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขพี่น้องนะครับ เลขพี่น้องนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม สองตัวนะครับท่านผู้ชม ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม ห้าสาม หกสาม เจ็ดสามนะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชมสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้รวยๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ